สวัสดีครับนิสิตทุกคนพบกับผมกับรายวิชา PY สองหนึ่งหนึ่ง กลศาสตร์หนึ่งนะครับ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องพลศาสตร์ของวัตถุแข็งเกร็งในตอนที่ สาม ซึ่งในตอนนี้นะครับเราจะแสดงให้เห็นถึง การคำนวณหาสิ่งที่เรียกว่าเทนเซอร์ความเฉื่อยนะครับ ย้อนกลับไปทบทวนดูก่อนนะครับว่าการเคลื่อนที่แบบหมุน ซึ่ง ในกรณีที่ง่ายที่สุดก็คือที่เป็นแบบ planar motion หรือหมายความว่าแกนหมุนนั้นมันวางตัวในแนวเดิมตลอดเวลานะฮะ มันจะมีปริมาณปริมาณหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ใช้ในการบอกถึงความสามารถในการเคลื่อนที่เมื่อได้รับ torque นะฮะ เมื่อระบบได้รับ torque จากภายนอกมา ปริมาณนั้นก็คือโมเมนต์ความเฉื่อย I ครับ ซึ่งถ้าดูตามความสัมพันธ์แล้วนั้นโมเมนต์ความเฉื่อย I มันดูจากการที่มวล M ซึ่งประกอบขึ้นเป็นวัตถุแข็งเกร็งนั้นน่ะ มันกระจายตัวอยู่ห่างจากแกนหมุน เป็นระยะเท่าไหร่นะฮะ เพราะฉะนั้น R ตัวนี้เนี่ย บอกถึง ระยะที่วัดตั้งฉากกับแกนหมุนนะฮะ วัดไปตั้งฉากกับแกนหมุนเลย นะครับ มันมีมิติเป็น มวลคูณกับระยะ ยกกำลังสองครับนะฮะ เพราะฉะนั้นอัลฟาตัวนี้หมายถึงอนุภาคตัวที่อัลฟาครับ แปลว่าถ้าระบบของเรามีอนุภาคทั้งหมด n ตัวประกอบขึ้นมาเป็น วัตถุแข็งเกร็งนะฮะ เราต้องคิดทุกตัวครับแยกกัน เริ่มจากตัวที่หนึ่งนะครับ ให้อัลฟาเป็นหนึ่งนะฮะ คำนวณได้เท่าไหร่ว่ามวลมันอยู่ห่างจากแกน หมุน นะระยะกำลังสองที่ว่านั้นคูณกับมวลก้อนที่หนึ่งได้เท่าไหร่ เก็บไว้บวกกับทำเช่นเดียวกันกับก้อนที่สองไปจนถึงก้อนที่ n ใดๆ ทั้งหมดจะเป็นตัวบอกถึงการกระจายตัวของมวล ที่ตำแหน่งต่างๆเทียบกับแกนหมุนครับ และตัวนี้เป็นตัวที่คุมถึงความสามารถในการหมุนที่ ในทางฟิสิกส์เราเรียกว่าโมเมนต์ความเฉื่อย นะ ในกรณีที่วัตถุมันมีการกระจายตัวอย่างต่อเนื่องครับนะฮะก็คือเราเห็นเนื้อสารเป็นเนื้อเดียวกันเลยต่อเนื่องกันเลยเนี่ย สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ ก็แค่เปลี่ยนเครื่องหมายการรวมตัวนี้ให้กลายเป็น เครื่องหมายอินทิเกรตครับ แล้วก็มวลที่เราเคยแยกได้เป็นก้อนที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยฮะ เราก็จะมองให้มันเป็นมวลน้อยๆ ดี เอ็ม นะและทำการอินทิเกรตตลอดทั้งก้อนของมวลที่ต่อเนื่องกันนั่นเอง เพราะนั้นนี่คือพื้นฐาน นะทบทวนให้ฟังกันนะครับว่าในการเคลื่อนที่ แบบหมุนใน planar motion นั้น นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าโมเมนต์ความเฉื่อย สิ่งสำคัญก็คือโมเมนต์ความเฉื่อยของวัตถุแข็งเกร็งก้อนเดียวกันเนี่ยครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนแกนหมุนก็คือเราให้วัตถุแข็งเกร็งหมุน ด้วยรอบแกนที่ต่างๆกัน ค่าตัวนี้จะเปลี่ยนไปครับ มันมีค่าขึ้นอยู่กับแกนหมุน นะครับ เอาละครับ เป้าหมายของเราคืออะไร เราจะพยายามบรรยายการหมุนของวัตถุแข็งเกร็งนะครับ ในกรณีทั่วไป ซึ่งคราวนี้เราจะสามารถอนุญาตให้แกนหมุนของเรานั้น มันไม่จำเป็นต้องวางตัวในแนวเดิมอีกต่อไปแล้ว เพราะนั้นเราจะหลุดออกจาก planar motion ในเรื่องการหมุนนะสิ่งที่ต้องทำก็คือนะฮะเราจะเปลี่ยนครับจากโมเมนต์ความเฉื่อย I ตัวนี้เนี่ยนะมันจะกลายเป็นปริมาณนะครับที่เราเรียกว่าเทนเซอร์ความเฉื่อยหรือ inertia tensor นะครับใช้สัญลักษณ์เป็น I เหมือนเดิมครับ แต่เพิ่มเติมคือมีตัวห้อยเป็น I และ J นะฮะ I และ J นี้นะแทนถึงองค์ประกอบใน สาม มิติครับ เพราะนั้น I ก็คือมีอยู่ได้ สาม องค์ประกอบในแกน x แกน y แกน z เช่นเดียวกันกับ j ที่เป็นองค์ประกอบในแกน x y z ซึ่งในที่นี้นะครับ เราจะเรียก x y z เป็นเลข หนึ่ง สอง สาม ตามลำดับเพื่อให้ง่ายเวลาเขียนเครื่องหมายการรวมนะฮะนั้นค่า i และ j ที่เป็นไปได้ก็คือแต่ละตัวจะมีค่าเป็น หนึ่ง สอง และ สาม แปลว่า inertia tensor นี้นะครับ สมาชิกทั้งหมดของมันมีทั้งหมด เก้า ตัวครับ สามคูณสาม เป็น เก้า ใช่ไหมฮะ เพราะนั้นนี่คือสมาชิกทั้ง เก้า ตัวของมันครับ i หนึ่ง หนึ่ง i หนึ่ง สอง i หนึ่ง สาม i สอง หนึ่ง i สอง สอง i สอง สาม i สาม หนึ่ง i สาม สอง และ i สาม สาม ทั้ง เก้า ตัวนี้ เพราะนั้น tensor นะครับ ในที่นี้มันมีเขาเรียกว่าดัชนีหรือ index สอง ตัวก็คือ i กับ j กำกับมันเอาไว้ เราเรียกมันว่าเป็น tensor ขั้นที่สองนะ rank มีค่า rank เท่ากับสอง tensor ที่มีขั้นเท่ากับสองนั้นจะมีสมาชิกทั้งหมด เก้า ตัวครับนะเพราะฉะนั้นมันเป็นปริมาณที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในฟิสิกส์ปกติ คือเรามีเวกเตอร์ใช่ไหมครับ ใน สาม มิตินั้นเวกเตอร์มีแค่ สาม องค์ประกอบหมายความว่าเวกเตอร์ตัวหนึ่งสมาชิกมันมีแค่ สาม ตัว สมาชิกในแนวแกน x y z นะเพราะนั้นเราเรียกมันว่าเวกเตอร์ แต่คราวนี้เราเจอปริมาณครับที่มันมีสมาชิก เก้า ตัวรวมกันเป็นปริมาณปริมาณหนึ่ง เพราะนั้นมันไม่ใช่เวกเตอร์ มันไม่ใช่สเกลาร์นะเราเรียกมันในกรณีทั่วไปนี้ว่ามันเป็นเทนเซอร์นะที่มีขั้นเท่ากับ สอง นั่นเอง เพราะสิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือว่าเราจะมานิยามฮะเออจริงๆตัวนี้เนี่ยมันสามารถพิสูจน์ได้จากการพิจารณาพลังงานจลน์ของการหมุนนะครับ เพราะอย่างที่เคยบอกไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือว่าถ้าเรารู้โมเมนต์โทษครับเทนเซอร์ความเฉื่อยนะของวัตถุแข็งเกร็งรอบแกนรอบระบบพิกัด body ใดๆนะฮะ เราจะสามารถหาสิ่งที่เรียกว่าพลังงานจลน์ของการหมุนและโมเมนตัมเชิงมุมของการหมุนรอบแกนที่เราสนใจได้เสมอนะฮะ เพราะฉะนั้นในที่นี้นะครับแทนที่จะพิสูจน์ผมจะขอยกมาเลยนะฮะเพราะว่าเราไม่มีเวลามากขนาดนั้น เอาเป็นว่านี่คือนิยามครับสิ่งที่เราจะ นำมาหาสิ่งที่เรียกว่าเทนเซอร์ความเฉื่อยดูนะครับกลิ่นอายของมันคล้ายๆกับ inertia tensor ครับมันประกอบขึ้นจากมวลครับของอนุภาคตัวที่อัลฟา จากนั้นนะฮะมันมีระยะกำลังสองครับแต่มีทั้งหมดสองพจน์ครับพจน์แรกนี้นะฮะ กับพจน์ที่สองนี้สองพจน์นี้มีเครื่องหมายเทียบกันเป็นเครื่องหมายลบนะฮะ โดยแต่ละพจน์นี้จะมี มิติของระยะยกกำลังสองอยู่นี่คือระยะกำลังสองนะครับ นี่ก็คือระยะในแกน i นะฮะ กับระยะในแกน j นะในองค์ประกอบ i องค์ประกอบ j เพราะนั้นคูณกันมันก็มีมิติเป็นระยะกำลังสองเช่นกันเพราะนั้นมันคือกรณีทั่วไป นะของสิ่งที่เรียกว่า เทนเซอร์ความเฉื่อย เอาละครับลองมาดูกันก่อนนะฮะ อันดับแรกอืม มันมี summation นะฮะสองชุดครับนะฮะ ชุดหนึ่งนั้นเกี่ยวข้องกับอัลฟานะฮะซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ามันเกี่ยวข้องกับจำนวน อนุภาคในระบบนะฮะ ชุดที่สองนี้เกี่ยวข้องกับค่า k ครับ มัน k ตัวนี้เป็นดัชนีที่ห้อยอยู่กับระยะ นะฮะ พิกัดนั่นเองเพราะนั้น ไม่ว่าจะเป็น i นะหรือ j หรือ k ในที่นี้นะครับมันจะมีค่าได้ตั้งแต่หนึ่ง สอง สามเพราะมันแทนถึงองค์ประกอบของ พิกัดนะในองค์ประกอบแกน x แกน y แกน z ตามลำดับนั่นเองเพราะนั้นถ้าหนึ่งก็หมายถึงว่าในแกน x สองหมายถึงในแกน y สามในแกน z นะครับทั้ง i j แล้วก็ k ตัวนี้ นะและตัวนี้พจน์แรกของภายในวงเล็บนี้นะครับมี summation k ครับเพราะนั้นเราต้องรวม k เท่ากันหนึ่ง สองและสาม ที่แต่ละอันยกกำลังสองมาแล้วเดี๋ยวรายละเอียดเราจะค่อยๆทำไปนะครับ ต่อไปในพจน์แรกนี้ครับมันมีสัญลักษณ์นี้ครับ delta ij ครับที่เราเรียกว่า Kronecker delta นะฮะนิยามของมันง่ายมากครับ delta ij จะมีค่าได้แค่หนึ่งหรือไม่ก็ศูนย์ครับโดยจะมีค่าเป็นหนึ่งถ้า i เท่ากับ j แล้วไม่เท่าถ้า i กับ j ไม่เท่ากันนะครับมันจะคืนค่ามาเป็นศูนย์นะเราเรียกว่า Kronecker delta คราวนี้อัลฟานะครับเป็นอนุภาคตัวที่อัลฟาครับนะเพราะนั้นถ้า เรามีอนุภาคหลายตัวอัลฟามันก็จะเริ่มนับเป็นหนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยนะครับ เพราะนั้นพิกัดนะครับของอนุภาคตัวที่อัลฟา x อัลฟา y อัลฟา z อัลฟาเนี่ยฮะก็คือ พิกัดในแนวแกน x y และ z ของ อนุภาคตัวที่อัลฟานะครับในที่นี้นะครับในความสัมพันธ์นี้เขาเขียนอีกแบบนึงครับ แทนที่จะเขียน x y z เนี่ยเพิ่มตัวแปรให้มันเยอะขึ้นนะฮะคือมีทั้ง x มีทั้ง y ทั้ง z เขาเขียนใช้ตัวเดียวเลยครับคือใช้ x อย่างเดียวเลยนะ ใช้ x อย่างเดียวเลย แต่บ่งบอกความเป็น y กับ z ด้วยการให้ x นั้นมันห้อยด้วยเลขสองครับ เพราะนั้นพูดง่ายๆคือ y นั้นก็คือ x ในองค์ประกอบที่สอง z คือ x ในองค์ประกอบที่สามนะ เพราะนั้นการทำเช่นนี้นะครับก็คือเราเปลี่ยน y กับ z ให้อยู่ในตัวแปรเดียวคือ x แล้วก็มีดัชนีห้อยมาซึ่งอยู่ในเครื่องหมายการรวมต่างๆได้ง่ายขึ้นนะอันนี้เป็นทริคของเขา เพื่อความเข้าใจครับเรามาดูตัวอย่างเลยแล้วกันนะฮะ ตัวอย่างแรกนี้เขาบอกว่าให้คำนวณหาเทนเซอร์ความเฉื่อยของอนุภาคมวล m ครับซึ่งมีพิกัดในระบบพิกัด body เป็น a สอง เอ แล้วก็ลบ a นะฮะพิกัดในที่นี้หมายความว่าถ้าดูองค์ประกอบในแนวแกน x นะครับมันอยู่ที่ x เท่ากับ a y เท่ากับ สอง เอ และ z เท่ากับลบ a นั่นเองนะฮะติดตัวแปรเอาไว้ในเทอมของ a และมวลมิวนะฮะตัวอย่างแรกนี้ตั้งใจให้เห็นนะวิธีการทำงานของการคำนวณเทนเซอร์ความเฉื่อยก่อนโดยเริ่มต้นจากกรณีที่อนุภาคมีแค่ตัวเดียวนะฮะอนุภาคมีตัวเดียวเพราะฉะนั้นเราวิเคราะห์กันครับเพราะอนุภาคมีเพียงตัวเดียวเนี่ยแปลว่าอัลฟาของเรามีแค่อันเดียวครับเท่ากับหนึ่งพิกัดของอนุภาคนะครับในที่นี้ x หนึ่ง หนึ่ง x หนึ่ง สอง x หนึ่ง สาม หมายถึงพิกัดของอนุภาคตัวที่หนึ่งในแนวแกน x y และ z ตามลำดับก็คือตามที่โจทย์กำหนดให้เลยครับ a สอง เอ และลบ a ฮะโอเคนะครับเพราะนั้นเขียนแยกออกมาต่างหากได้นะฮะว่า x หนึ่ง หนึ่ง นั้นก็คือ a ครับ x หนึ่ง สอง คือ สอง เอ และ x หนึ่ง สาม เท่ากับลบ a นะฮะเราจะใช้ข้อมูลเหล่านี้ไปคำนวณ inertia tensor ต่อไปและนี่คือนิยามของ inertia tensor ครับ เพราะนั้นถ้ามีอนุภาคเป็นตัวเดียวนะครับอัลฟาเท่ากับหนึ่งนะฮะมันก็เลยมีแค่พจน์เดียวครับพจน์ใหญ่นี้พจน์เดียวก็คือ m ที่แทนด้วยอัลฟาเท่ากับหนึ่งลงไป เพราะนั้นอะไรก็ตามที่มีอัลฟานะครับตรงนี้เราก็ให้หนึ่งตรงนี้มีอัลฟามีอัลฟาก็ให้เป็นหนึ่ง หนึ่งไป สังเกตว่าตรงนี้เนี่ยหลังจากเราแทนอนุภาคตัวที่ลงไปแล้วในเครื่องหมาย summation นะฮะมันยังมี ij ที่คอยกำกับไว้อยู่ที่เราจะต้องระบุให้ชัดๆอีกครั้งและเราบอกว่ามันมีทั้งหมดเก้าค่าเพราะนั้นเราจะทำการคำนวณทั้งเก้าค่าครับแต่ก่อนอื่นนะครับจากตรงนี้เราทำอะไรกับมันได้บ้างนะข้อมูลที่เรามีนะครับดูข้อมูลที่เรามีก่อนเรามี x หนึ่ง หนึ่ง เท่ากับ a x หนึ่ง สอง เท่ากับ สอง เอ และ x หนึ่ง สาม เท่ากับลบ a ครับในขณะที่มวล เอ็ม หนึ่ง ของเรานั้นก็คือ m ที่โจทย์กำหนดให้ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำตรงนี้ได้ทันทีนะครับ summation k ของ x หนึ่ง k กำลังสอง ซึ่งถ้าเราเขียนออกมานะครับ ให้ k เป็น หนึ่ง สอง และ สาม นะครับ เราก็จะเขียนได้เป็น สาม พจน์ครับ x หนึ่ง หนึ่ง กำลังสองบวก x หนึ่ง สอง กำลังสองบวก x หนึ่ง สาม กำลังสอง มันแค่แทนนะฮะ x หนึ่ง หนึ่ง คือ a ครับ ยกกำลังสองเข้าไป x หนึ่ง สอง คือ สอง a นะครับ ทั้งหมดกำลังสอง x หนึ่ง สาม คือลบ a นะทั้งหมดกำลังสอง เพราะฉะนั้นรวมแล้วก็จะเป็น หก a กำลังสองนะครับ ความหมายของตรงนี้นะครับ summation kx alpha k กำลังสองนั้น มันคือระยะห่างของอนุภาคตัวที่ alpha เมื่อวัดจากจุดกำเนิดฮะอาจจะสงสัยว่าจุดกำเนิดในที่นี้นะที่เราตั้งเนี่ยแล้วเราวัดออกมาเป็นพิกัดตัวนี้ได้เนี่ยมันคือพิกัดอะไร จริงๆแล้วมันคือพิกัด body ครับที่เราบอกว่าเราตรึงไว้กับวัตถุแข็งเกร็งของเรา เพราะนั้นอย่างในตัวอย่างนี้เนี่ยเรามีวัตถุแข็งเกร็งก้อนเดียวนะฮะที่เป็นอนุภาคอันเดียวเลยเนี่ยเราบอกว่าเราจะตั้งระบบพิกัด body นะครับที่เมื่อตั้งระบบพิกัด body ไปแล้วเราวัดพิกัดมันอนุภาคตัวนั้นแหละมันมีพิกัดอย่างนี้ และที่พิเศษก็คือระบบ body ตัวนี้มันจะเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกับวัตถุแข็งเกร็งมวล เอ็ม หนึ่ง ตัวนี้ด้วยครับ เพราะนั้นถ้ามวล เอ็ม หนึ่ง มันหมุนนะมีการหมุนรอบอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือว่ามันเลื่อนตำแหน่งก็แล้วแต่ระบบพิกัดนี้มันจะตามไปด้วย เพราะนั้นในการคำนวณหา inertia tensor นั้นเราเทียบกับระบบพิกัด body ก็คือเราตรึงระบบพิกัดที่เราเรียกว่าพิกัด body เนี่ยไว้กับเนื้อของวัตถุแข็งเกร็งจะอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างในก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับเราไม่สำคัญนะฮะเอาละครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราแทนพจน์นี้นะครับ ซึ่งความหมายเมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามันคือระยะห่างจากจุดกำเนิดของระบบพิกัด body ของเราไปยังอนุภาคตัวที่อัลฟาซึ่งในที่นี้อัลฟามีแค่ตัวเดียวก็คือหนึ่งนะครับ เราแทนตรงนี้กลับลงไปในนี้ครับสมการของเราก็จะลดรูปลงไปนะครับ กลายเป็นตัวนี้นะเพราะนั้นเราจัดการ summation แรกเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือมีขึ้นอยู่กับ i กับ j ครับ ซึ่งเราจะต้องดำเนินการต่อไปนั้นเริ่มต่อไปเลยนะครับ เรารู้แล้วว่าทั้งหมดจะต้องมีทั้งสิ้น เก้า ค่านะฮะ ให้ i กับ j แต่ละตัวเป็น หนึ่ง สอง สาม เพราะนั้นมีทั้งหมด เก้า ค่าครับ ลองดูตัวแรกครับ ถ้าให้ทั้ง i และ j เป็น หนึ่ง ทั้งคู่ ที่เราทำก็คือเราให้ i กับ j เป็น หนึ่ง ครับ i เป็น หนึ่ง j เป็น หนึ่ง i เป็นหนึ่ง j เป็นหนึ่งนะครับ เดลต้าหนึ่ง หนึ่งนั้น Kronecker delta ตัวนี้ถ้า i กับ j เท่ากันอย่างเช่นหนึ่งกับหนึ่งในที่นี้มันจะให้ค่าหนึ่งออกมานะพจน์แรกเลยกลายเป็น หก เอ กำลังสองคูณด้วยหนึ่งพจน์ที่สองนี้มีเครื่องหมายลบนะครับแล้วก็ x หนึ่ง หนึ่ง กับ x หนึ่ง หนึ่ง ซึ่งจากพิกัดของเรา มันคือ x หนึ่ง หนึ่ง คือ a เพราะนั้นพจน์หลังนี้จะได้ a กำลังสองมีเครื่องหมายลบจากตรงนี้ รวมแล้วนะครับ i หนึ่ง หนึ่ง ของเราก็จะได้ ห้า เอ็ม เอ กำลังสองนะฮะนั้นถ้าเราลองทำกับพิกัดต่อไปนะครับ i สอง สองนะฮะก็คือให้ i เป็นสอง j เป็นสองนั่นเอง ตัวนี้จะกลายเป็นเดลต้าสอง สองครับ ตัวนี้จะกลายเป็น x หนึ่ง สอง x หนึ่ง สอง ซึ่งเมื่อแทน x หนึ่ง สอง เท่ากับ สอง เอ ลงไปนะฮะพจน์หลังนี้จะได้ สี่ เอ กำลังสองมีเครื่องหมายลบครับ เพราะนั้น i สอง สอง จะมีค่า สอง เอ็ม เอ กำลังสอง และ i สาม สาม นะครับ เช่นเดิมครับ ให้ i กับ j เป็นสามทั้งคู่นะฮะดูจากข้อมูล x หนึ่ง สาม ของเราคือลบ a แต่ลบ a มีสองตัวเป็นลบ a กำลังสองก็ได้ a กำลังสองมีเครื่องหมายลบข้างหน้า เพราะนั้นตัวนี้ก็จะได้ i สาม สาม มาเป็น ห้า เอ็ม เอ กำลังสอง นี่คือตัวอย่างของวิธีการหาทั้งเก้าค่านะฮะ นี่เราเริ่มจาก i กับ j เท่ากันซะก่อนนะครับ ก็ได้มาแล้วสาม เหลืออีกหกที่ต้องหา มาทำกันต่อเลยครับ ลองมาดูคราวนี้ถ้าให้ i เป็นหนึ่งและ j เป็นสองนะครับ สังเกตว่าสามค่าแรกนั้นเมื่อกี้เราให้ i กับ j เท่ากัน ซึ่งจะมีได้สามแบบคือ i หนึ่ง หนึ่ง i สอง สอง และ i สาม สาม คราวนี้เราจะให้ i กับ j ไม่เท่ากันแหละนะถ้า i เป็นหนึ่ง j เป็นสองนะฮะแทน i เป็นหนึ่ง j เป็นสองลงไปนะครับ พจน์นี้จะง่ายแล้วครับ เพราะเดลต้าหนึ่ง สองตรงนี้ Kronecker delta i ไม่เท่ากับ j ครับ เพราะนั้นพจน์แรกเป็นศูนย์ไปโดยปริยายครับ มันจะเหลือแค่พจน์หลังครับ ลบ x หนึ่ง หนึ่ง x หนึ่ง สอง ซึ่งเมื่อแทนพิกัดลงไปนะครับ เราจะได้ลบ สอง เอ กำลังสองคูณด้วยมวล m นั้น i หนึ่ง สอง ได้ตัวนี้นั้นในทางปฏิบัติเราก็ทำต่อไปนะคำนวณทั้งหมดนะแต่ลองมาดูตรงนี้นิดนึงครับ เมื่อกี้เราคำนวณ i หนึ่ง สอง ใช่ไหมคราวนี้เราลองมาคำนวณ i สอง หนึ่ง บ้าง คือเมื่อกี้เราให้ i เท่ากับหนึ่ง j เท่ากับสอง คราวนี้ลองมาคำนวณ i เท่ากับสอง j เท่ากับหนึ่ง คือสลับที่กันบ้าง พอ i เป็นสอง j เป็นหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือเดลต้าสอง หนึ่ง คราวนี้มันสลับที่ครับ x หนึ่ง สอง กับ x สอง เอ่อ หนึ่ง หนึ่ง คูณกัน แต่มันไม่สำคัญครับ เพราะตัวนี้มันคูณกันอยู่ฮะ มันมีกฎการสลับที่การคูณ และตัวนี้พจน์แรกเป็นศูนย์อยู่แล้วนะฮะ แปลว่าคำตอบมันเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะหนึ่ง สอง หรือสอง หนึ่ง ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้นะครับ จากความสัมพันธ์ทั่วไปเนี่ย ถ้าเราลองสลับ ij กับ ji นะครับ เราจะพบว่าเมื่อใช้สมบัติการสลับที่ของการคูณตรงนี้เนี่ย ทุกอย่างมันเท่ากันครับ ทำให้เราได้สมบัติที่ว่า inertia tensor องค์ประกอบที่ ij นะ มันจะเท่ากับ inertia tensor องค์ประกอบที่ ji ก็คือถ้าเราสลับเนี่ย ค่ามันเหมือนกันนะ ข้อดีคืออะไรครับ แปลว่าถ้าเราหา i หนึ่ง สอง เราตอบได้ทันทีเลยว่า i สอง หนึ่ง คืออะไร มันลดขั้นตอนลงไปนะฮะ ลดลงไปกี่ตัวครับ มันจะมีคู่อย่างนี้ทั้งหมด สาม คู่ครับ i หนึ่ง สอง เท่ากับ i สอง หนึ่ง i หนึ่ง สาม เท่ากับ i สาม หนึ่ง และ i สอง สาม เท่ากับ i สาม สอง เพราะนั้นลดไป สาม ตัว ดังนั้นจาก เก้า ค่าทั้งหมดที่เราต้องคำนวณ มันก็เลยเหลือเพียงแค่ หก ค่าเท่านั้นนะ ที่เหลือเราใช้สมบัติของการเป็น เขาเรียกว่าการสมมาตรของเทนเซอร์นะครับ เทนเซอร์นี้มีความสมมาตรก็คือถ้าสลับที่แล้วค่ามันยังคงเหมือนเดิมนะ เพราะนั้นอย่างในกรณีของ i หนึ่ง สาม นะครับ มันจะเท่ากับ i สาม หนึ่ง ทันทีครับ เรารู้จากสมบัติตัวนี้ แทน หนึ่ง กับ สาม ลงไปนะฮะ พจน์แรกก็เป็น ศูนย์ ครับ พจน์นี้ x หนึ่ง หนึ่ง กับ x หนึ่ง สาม เราก็มาดูครับว่าอนุภาคของเราพิกัดเป็นไง ตรงนี้มี a กับลบ a คูณกันเป็นลบ a กำลังสอง แต่มันมีเครื่องหมายลบข้างหน้าที่จะลืมกันก็คือลบเครื่องหมายลบข้างหน้าตรงนี้นะครับ ตามนิยาม ลบ a กำลังสองมันก็เลยกลายเป็นบวก a กำลังสอง เพราะนั้นนี่คือ i หนึ่ง สาม และ i สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันครับ ถ้าลองไปทำดูนะครับ เราจะพบว่า i สอง สาม กับ i สาม สอง นั้น ก็จะมีค่าอย่างที่เห็นนี้นะ เอาละครับ เพราะนั้น เราได้แล้วนะทั้ง เก้า ค่า ซึ่งผมสรุปให้ดูอีกทีนะครับ ทั้ง เก้า ค่านี้ นี่คือสมาชิกของสิ่งที่เราเรียกว่า inertia tensor เพียงแต่ว่าค่ามันเยอะครับ มีทั้งหมด เก้า ค่า ซ้ำกันสัก สาม ค่านะฮะ หมายถึงว่า i หนึ่ง สอง i สอง หนึ่ง i หนึ่ง สาม i สาม หนึ่ง i สอง สาม i สาม สอง ตามสมบัติของมันที่มันมีค่าเหมือนกัน เป็นคู่ๆนะคราวนี้เนี่ยเรานิยมที่จะเอา inertia tensor นี้มาเขียนนะฮะ ให้อยู่ในรูปแบบของเมทริกซ์ขนาด สามคูณสาม ครับนะเพราะนั้น i ij ตัวนี้เนี่ย เราจะมองให้ดัชนีตัวแรกเป็นแถวที่ i ครับ และ j ที่เป็นดัชนีตัวที่สองนี้เป็นหลักที่ j เพราะนั้น i หนึ่ง หนึ่ง หมายความว่ามันอยู่ในแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่ง ไอ สาม สอง ตัวนี้แปลว่ามันอยู่ในแถวที่สามครับ แต่หลักที่สองนะ การเอามาเรียงอย่างนี้มันก็เลย ง่ายในการที่จะลงตำแหน่งของมันนะครับ เพราะว่าพอลงตำแหน่งแล้ว ไอ หนึ่ง หนึ่ง ไอ หนึ่ง สอง ไอ หนึ่ง สาม แปลว่ามันอยู่ในแถวที่หนึ่งครับ แต่อยู่ในหลักที่หนึ่ง สอง และสาม ตามลำดับ เพราะนั้น เก้า ตัวเราสามารถเอามาเขียนแทนในรูปของเมทริกซ์ได้ เราเรียกในรูปแบบนี้ว่าเราใช้เมทริกซ์มาเป็นตัวแทนของเทนเซอร์ขั้นที่สอง นะ เพราะสิ่งนี้คือเทนเซอร์นะครับ เราเอา เมทริกซ์มาใช้เป็นตัวแทนของมันนั่นเอง นั้นในตัวอย่างนี้ นี่คือเทนเซอร์ความเฉื่อยของมัน นะฮะ ถ้าเรากำหนดให้ระบบพิกัด body ซึ่งวัด พิกัดของอนุภาคมวล m ของเรา อย่างที่โจทย์ในข้อนี้กำหนดนะครับ นี่คือค่าประจำตัวของ ระบบแข็งเกร็งก้อนนี้นะฮะ ซึ่ง ถ้าเราพิจารณาเรื่องการหมุนของมันนะฮะ ซึ่งหมายความว่าถ้าเราให้แกนหมุนเนี่ย มันผ่านจุดกำเนิดของระบบพิกัด body นะฮะ เราจะสามารถเอาตัวนี้แหละครับ ไปคำนวณปริมาณต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น พลังงานจลน์หรือ โมเมนตัมเชิงมุมของการหมุนก็แล้วแต่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้พบกันในคลิปต่อๆไปนะฮะ ในคลิปนี้เราจะแค่ลองดูไอเดียของการคำนวณ จุดเริ่มต้นของมันเพื่อนำไปสู่การคำนวณปริมาณทางฟิสิกส์ต่างๆ ก็คือในที่นี้คือ เทนเซอร์ความเฉื่อยนั่นเอง เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในตัวอย่างนี้นะฮะ คราวนี้อนุภาคมีสองตัวครับ มีมวล เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ m และมวล เอ็ม สอง เท่ากับ สอง เอ็ม นะครับ มวล เอ็ม หนึ่ง นั้น มันอยู่ในระบบพิกัด body ซึ่งเรากำหนดไว้ว่ามันมีพิกัดเหมือนกับในตัวอย่างแรกเลยครับ เพื่อให้ง่ายนะครับ เพราะนั้นเราลดขั้นตอนในการคำนวณ ผมกำหนดให้ มวลก้อนที่หนึ่งนั้น อยู่ในระบบพิกัด body ในข้อตัวอย่าง สามจุดหนึ่ง ตัวอย่างแรกเลย เพิ่มเติมคือมวล เอ็ม สอง ที่เพิ่มเข้ามานั้น มันอยู่ที่ พิกัดนี้ครับ x เท่ากับ สอง เอ y z ของก้อนที่สองนี้มีค่าเป็นศูนย์ นะพูดง่ายๆคือว่าในตัวอย่างนี้ เพิ่มเติมจากตัวอย่างก่อนโดยการเพิ่มก้อนที่สองมาให้อยู่ที่ระบบพิกัดนี้ครับ คราวนี้อนุภาคมีสองตัวครับ แปลว่าอัลฟาของเรามี ตั้งแต่หนึ่งถึงสอง มวลของอนุภาคนะครับ มีสองก้อนครับ มวล เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ m ตามที่โจทย์กำหนด และมวล เอ็ม สอง เท่ากับ สอง เอ็ม ครับ ในขณะที่พิกัดของอนุภาคมีสองชุดครับ x หนึ่ง หนึ่ง หมายความว่า x ของอนุภาคตัวที่หนึ่งนะในแนวแกน x นะฮะ แล้วก็อนุภาคตัวที่หนึ่งในแนวแกน y อนุภาคตัวที่หนึ่งพิกัดในแนวแกน z นะครับ ก็คือ a สอง a ลบ a นะฮะ ตามที่โจทย์กำหนด x สอง หนึ่ง หมายความว่าเป็น พิกัด x นะครับของก้อนที่สอง พิกัด y นะฮะของก้อนที่สอง และพิกัด z ของก้อนที่สอง ซึ่งก็คือ สอง a ศูนย์ ศูนย์ นี่คือสิ่งที่เรามี เพราะนั้น เทนเซอร์ความเฉื่อยหาได้จากรูปความสัมพันธ์ดังที่เห็นนี้นะครับ คราวนี้เนื่องจากอัลฟามีสองค่านะครับ เราต้อง summation นะฮะหรือรวมทั้งสองค่า ซึ่งถ้าเราแยกออกมานะฮะ เราก็จะเขียนได้เป็นก้อนของ เอ็ม หนึ่ง นี้ ชุดของ เอ็ม หนึ่ง นะฮะ บวกกับนะฮะมันอยู่ในเครื่องหมายการรวมนะครับ บวกกับชุดของ เอ็ม สอง นะแต่ละตัวอัลฟาเราก็จะแทนด้วย หนึ่ง ลงไปกับ สอง ลงไปตามลำดับนะฮะ หรือเขียนได้ว่าเทนเซอร์รวมนะครับ มันเกิดจาก Inertial Tensor ของมวลก้อนที่ หนึ่ง ในระบบพิกัด body นี้ และ Inertial Tensor ของมวลก้อนที่สองนะครับ ในระบบพิกัด body นี้ก็ได้ ซึ่งสำหรับพจน์แรกนะครับสำหรับ เอ็ม หนึ่ง นั้นเราได้ทำมาแล้วในตัวอย่างก่อนหน้านี้ก็คือ ตัวนี้นั่นเองนะฮะผมขอยกผลคำตอบมาเลยนะฮะเพราะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องหาเทนเซอร์ความเฉื่อยของก้อนที่สองนี้ในระบบพิกัด body อันนี้ เพราะนั้นมาเริ่มกันเลยครับ ตัวนี้นะฮะถ้าเราแทนพิกัดของก้อนที่สองนะครับในแนวแกน x y และ z ตามที่โจทย์กำหนดนะครับ สอง เอ ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ และมวล เอ็ม สอง คือ สอง เอ็ม แทนลงไปนะครับ และทำการหานะตัวนี้นะ summation k ของ x ก้อนที่สอง องค์ประกอบที่ k ยกกำลังสองนะซึ่งเขียนกระจายได้เป็นตัวนี้นะครับ ก็คือเอาแต่ละตัวยกกำลังสองครับ การเป็นศูนย์ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ชีวิตง่ายขึ้น เพราะเราเหลือเพียงแค่ สอง เอ ทั้งหมดกำลังสองก็คือเป็น สี่ เอ กำลังสอง เพราะนั้นแทน สี่ เอ กำลังสองลงไป แทน เอ็ม สอง เท่ากับ สอง เอ็ม ลงไป เราจะได้ inertial tensor สำหรับมวลก้อนที่สองในระบบพิกัด body นี้ดังที่เห็นครับ ที่ต้องทำก็คือหาทั้ง เก้า ค่าของมัน ซึ่งถ้าเราไปหานะครับ ลองไปทำเป็นแบบฝึกหัดดูนะฮะ ทั้ง เก้า ค่านี้ ส่วนใหญ่มันจะเป็นศูนย์ครับนะส่วนใหญ่จะเป็นศูนย์นะอันนี้ลองไปฝึกทำดูนะครับ จากวิธีการที่อธิบายมาแล้วในตัวอย่างแรก เพราะนั้นถ้าเราเอามาเขียนแทนในรูปของตัวแทนของเมทริกซ์นะครับ เราจะได้ว่าเทนเซอร์ความเฉื่อยของมวลก้อนที่สองในระบบพิกัด body นี้นะฮะพอลงไปเป็นเมทริกซ์แล้วก็จะได้เป็นตัวนี้ครับ ดังนั้นนะฮะสำหรับตัวอย่างนี้เรามี สอง ชุดครับของมวลก้อนที่หนึ่งกับมวลก้อนที่สอง ซึ่งผลรวมของมันมันจะมาบวกกันครับที่ i กับ j ที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจึงเสมือนกับการเอาเมทริกซ์สองอันนี้มาบวกกันได้ครับเพราะว่าถ้าเราดูที่มุมซ้ายบนสุดนี่ครับ นี่คือองค์ประกอบที่ i หนึ่ง หนึ่ง ของก้อนที่หนึ่ง นี่คือ i หนึ่ง หนึ่ง ของก้อนที่สอง เห็นไหมครับ มันเกิดจาก i กับ j ชุดเดียวกันบวกกัน เพราะฉะนั้นข้อดีของการเขียนเมทริกซ์ตัวนี้ก็คือว่า ระเบียบ การวางตัวของแถวกับหลักของเมทริกซ์นั้น เราสามารถนำเอาเมทริกซ์สองตัวนี้มาบวกกันเพื่อให้ได้ I รวมได้เลยครับ ซึ่ง นะฮะเอา ห้า เอ็ม เอ บวกกับ ศูนย์ นะครับนะฮะหรือว่า เอาตัวล่างสุดนะครับ ห้า เอ็ม เอ กำลังสองบวกกับ แปด ตรงนี้ก็จะเป็น สิบสาม เอ็ม เอ กำลังสองนะฮะเพราะนั้นจะเห็นว่า ทุกตัวนี้นะครับ ตัวที่เปลี่ยนมีแค่ สองตำแหน่งนี้ฮะ เพราะว่าตัวอื่นเป็นศูนย์หมด มวลก้อนที่สองที่ไปเปลี่ยนสมบัติการหมุนนั้น การมีอยู่ของมวลก้อนที่สองใน ระบบพิกัดนี้นะครับ มันทำให้ นะ เทนเซอร์ความเฉื่อยเปลี่ยนที่สองตำแหน่งนี้ นะ ย้ำนะครับว่ามวลสองก้อนนี้เนี่ย เห็นไหมครับ ในระบบพิกัด body ของเรานั้น เราตรึงมันเอาไว้ที่ระบบพิกัด และระบบพิกัด body ตรงนี้เนี่ยมันหมุนไปพร้อมกับ วัตถุทั้งสองก้อนนี้ครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่า วัตถุมันจะหมุนไปยังไง ระบบนี้จะหมุนไปยังไงนะครับ ระยะห่างระหว่างสองก้อนนี้มันจะเท่าเดิมเสมอตามนิยามของ วัตถุแข็งเกร็งนั่นเองนะเพียงแต่ว่าระบบพิกัด body มันจะหมุนตามไปเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ว่าจะมองจากเวลาไหนก็แล้วแต่ พิกัดของมวล เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง นั้นมันจะเป็นไปตามที่โจทย์กำหนดนะครับ เอาละครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับในกรณีที่มวลมันมีความไม่ต่อเนื่องก็คือเราสามารถแยกมันออกมาเป็นมวลก้อนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้นะครับ ในคลิปหน้านะครับ เราจะ ไปพิจารณาในกรณีที่วัตถุแข็งเกร็งของเรานั้น มันมีเนื้อสารที่ต่อเนื่องครับ และเราจะมาดูว่าการคำนวณหา เทนเซอร์ความเฉื่อยในกรณีที่เนื้อสารมีความต่อเนื่องนั้น คำนวณอย่างไรนะครับ โอเคครับ เพราะนั้นสำหรับวันนี้ก็คงจบลงแบบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ